สวัสดีครับวันนี้สำนักกฎหมายสยามรัฐภูมิ จะพูดเรื่องแนวปฏิบัติในการทำงานเกี่ยวกับการบังคับคดี โดยในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง เงินหรือสิทธิเรียกร้องที่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอายัดไม่ได้นะครับ ครั้งที่แล้วเราเคยพูดถึงเงินหรือสิทธิเรียกร้องที่อายัดได้ไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเงินหรือสิทธิเรียกร้องที่อายัดไม่ได้นะครับก็โดยสรุปก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับหนึ่ง เงินเดือน เงินเดือนของลูกหนี้ตามคำพิพากษา ซึ่งรับราชการหรือเป็นเจ้าหน้าที่หรือลูกจ้างในหน่วยงานราชการอันนี้ไม่ถูกอายัดครับผมอายัดไม่ได้นะครับ สองเงินกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ นะครับอันนี้อายัดไม่ได้เหมือนกันครับสามกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ทำกับบริษัทตามพระราชบัญญัติกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับอันนี้อายัดไม่ได้นะครับ ก็สี่ เงินค่าวิทยา ฐานะนะครับหรือเรียกอย่างค่า เงินค่าประจำตำแหน่งทางวิชาการนะครับถ้าเป็นข้าราชการจะไม่ถูกอายัดนะครับ แต่ถ้าเป็น เป็นถ้าลูกหนี้ทำมาในอยู่ในหน่วยงานสังกัดของเอกชนเนี่ยอาจจะถูกอายัดได้เพราะถือเป็นเงินเดือนอย่างหนึ่งครับผม ครับ ห้า เงินเดือน ค่าจ้างบำนาญบำเหน็จ เบี้ยหวัดหรือรายได้อื่นในลักษณะเดียวกัน กับของข้าราชการหรือลูกจ้างของรัฐบาลเนี่ยนะครับ หก เงินเดือน ค่าจ้างบำนาญค่าชดใช้เงินสงเคราะห์ หรือรายได้อื่นในลักษณะเดียวกันของพนักงานลูกจ้างคนงานที่นายจ้างจ่ายให้รวมกันไม่เกินเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับ เจ็ด ค่าบำเหน็จค่าชดเชยหรือรายได้ของลูกหนี้ ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่บุคคลในหน่วยงานราชการนะครับ ที่ไม่เกิน สามแสน บาทนะครับก็อายัดไม่ได้แต่ถ้าเกิน สามแสน บาทเนี่ยอายัดได้หมดนะครับ เงินฌาปนกิจสงเคราะห์ ที่ลูกหนี้ได้รับอันเนื่องจากการตายของบุคคลอื่นนี่ก็อายัดไม่ได้นะครับ เงินเบี้ยคนพิการเบี้ยคนชรานี่ก็อายัดไม่ได้ครับ ครับ แล้วก็ สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลที่ลูกหนี้มีสิทธิ์ได้รับจากสำนักงานประกันสังคมสงเคราะห์นะครับอันนี้ก็อายัดไม่ได้ครับ นี่ก็เป็นแนว เป็นหลักแนวปฏิบัติโดยสรุปนะครับในการปฏิบัติจริงบางครั้งอาจจะมีรายละเอียดหรือข้อกำหนดเพิ่มเติม ขึ้นมาอีกว่า เงินประเภทไหนที่อายัดไม่ได้นะครับ ครับ วันนี้เราก็ที่พูดถึงก็โดยรวมๆนะครับหลักสำคัญว่าอันไหนที่อายัดไม่ได้ครับ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องกฎหมายต้องการคำปรึกษาและต้องการให้สำนักงานสืบทรัพย์บังคับคดีนะครับ ติดต่อสำนักงานมาได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สาม แปด สาม แปด เจ็ด นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ